จุดที่หนึ่งที่ จำไว้นะอันดับแรกต้องจำให้ขึ้นใจเลยว่า เลขคี่คือข้างขวา เลขคู่คือข้างซ้าย จำได้ยัง เลขคี่คือข้างขวาเลขคู่คือข้างซ้าย จุดที่หนึ่งคือจุดที่ บอกนี่คือไม่จำเป็นต้องไป ตรงเป๊ะๆเลยนะแต่ว่าให้รู้ว่าอยู่ตรงไหนแค่นั้น จุดที่หนึ่งอยู่ที่ เวลาเรานั่งก้นเรานั่ง วัดจากพื้นมาฝ่ามือหนึ่งนั่นจุดที่หนึ่งขึ้นมาข้างบน ข้างขวา ก้นข้างขวาขึ้นมาฝ่ามือหนึ่ง หนึ่ง สองก้นข้างซ้ายขึ้นมาฝ่ามือหนึ่ง สาม ก้นข้างขวาเป็นเลขคี่นะก้นข้างขวาที่ติดพื้น จุดใดจุดหนึ่งที่มันติดพื้นอ่ะที่มันรู้ชัดที่สุด สี่ ก้นข้างซ้ายที่ติดพื้น ห้าขาหนีบ ขวา ที่เราพับข้อเรานั่งเนี่ยไอ้ที่หัวเข่าเนี่ยขาหนีบข้างนอกที่ติดพื้น
ข้าวต้มไม่ใส่ไข่ถุงนึงค่ะ
หก ขาหนีบซ้าย เจ็ดตาตุ่มขวา แปดตาตุ่มซ้าย เก้าหลังเท้าขวา10หลังเท้าซ้าย
ไปอยู่นี่แล้วไม่ออกไปวัดไปกลับบ้านมันก็บอก
11
ไม่หนูยัง
7หัวเข่าขวา12หัวเข่าซ้าย
ไก่เคี้ยวมดกับตะกา คะ ว่าไงอ่ะ
13หน้าขาขวา
หนูว่าหมดคำจะพูดเลยเพราะว่า
13หน้าขาขวา
แกคือ
14หน้าขาซ้าย15ขาหนีบขวา16ขาหนีบซ้าย17ขาหนีบขวา18ตรงร่องอก19หัวไหล่ซ้าย20ขาหนีบซ้าย21ร่องอก22หัวไหล่ขวา23ที่เรานับหนึ่งเมื่อกี้24ข้างหลังตรงกลางหลังตรงกับร่องอก25หัวไหล่ซ้าย26ที่เรานับสอง ข้างขวา27 27ตรงกลางหลังตรงกับร่องอก28ข้างหลังหัวไหล่ซ้าย ที่จอยกันนะ ครบแล้ว28จุดลองไปไล่ดู หรือว่าเปิดแล้วก็เอาจิตไปดู สาธุ เราจำได้ไหม คือถ้าถึง17มันจะไขว้ เป็นกากบาทอย่างนี้17ขาหนีบขวา18ที่ตรงกลางสะดือ19ก็ ไหล่ตรงนี้ที่กระดูกมัน เชื่อมกัน ต่อไป20ก็ขาหนีบซ้าย21ก็ตรงกลางที่ร่องอก22ก็ที่ไหล่นี้มันจะไขว้กันนะ ข้างหลังก็เหมือนกัน23ก็ที่เรานับ1เมื่อกี้แล้วก็24ก็ตรงกลางมันจะตรงกับร่องอก มันไขว้อยู่ข้างหลัง25ก็หัวไหล่ซ้าย26ที่เรานับ2 27ตรงกลาง ข้างกลางข้างหลังจะถูกร่องอก28หัวไหล่28จุด ก็จำได้นะ ฮะ ไม่ ถ้าคนนั่งใหม่เนี่ยหนอยังใส่ไม่ได้เลย พอนั่งใหม่นี่หนอจะใส่ไม่ได้เพราะมันหายใจมันเร็ว แต่ถ้าหัวใจมันช้าขึ้นช้าขึ้นก็ใส่หนอถ้าใจหนอยังมีเวลาอยู่ ก็ให้ใส่นั่งหนอ แต่ให้นั่งหนอนี่ให้รู้จากศีรษะลงไปจนถึงรูปนั่งของเราถึงขาที่เรานั่งขัดสมาธิเนี่ยเห็นรูปนั่งลงไป ถ้ายังมีเวลาอยู่ ถ้าสมาธิมันนิ่งหรือว่า ทำนานไปมันยังมีที่จะใส่ได้อยู่ก็ให้ใส่ ถูกหนอ พองหนอยุบหนอ นั่งหนอแล้วก็ถูกหนอ แล้วกลับมาพองหนออีก แล้วกลับไปถูกหนอที่เราเนี่ย28จุดให้ไล่ให้ครบ อันเนี้ยมันจะไม่พลาดเพราะจิตเราจะไม่คิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้จะไม่คิดไปหา นั่นนี่แล้วจะไม่หลับด้วย มันจะถ้านับ ไปแล้วลืมว่าเราถึงจุดไหนแล้วก็กลับมาทวนใหม่ จะเอาจุดไหนก็ได้ที่เราจะเริ่ม เนี่ยถ้า28จุดแล้วมันจะไม่หลับมันก็เพลินไป นั่งไปไล่ไปแล้วจะไม่มีการสับประงก เอาจุดมาช่วย ที่คน ให้หยุดหมดเลย ถ้าหยุดเจอได้ยินเสียงระฆังเป้งให้หยุดหมดเลยอันที่ไล่ไปเลยเนี่ยให้ไปฟังเสียงที่มันชัดที่สุด เสียงอะไรก็ตามที่มันชัดที่สุดที่เราได้ยินเราก็หยุดหยุดแล้วก็ไปรู้หนอรู้หนอแต่เสียงระฆังนั้น พอได้รู้หนอรู้หนอ3ครั้งก็กลับมานั่งหนอ เรากลับมาพองหนอยุบหนอ นั่งหนอแล้วก็ถูกหนอไล่จุดใหม่ก็ได้ไล่จุดที่หนึ่งไปก็ได้หรือจะต่อไปอีกก็ได้ ก็นั่งแบบนี้ ให้มีจุดเป็น ถ้าไม่งั้นมัน จิตมันอยู่แค่พองหนอยุบหนอนี่มันก็ แต่พองนะไม่ใช่ว่าพองด้วยคำพูดนะให้เห็นอาการมันพองออกจากต้นจากที่ ต้นพองกลางพองแล้วก็ ปลายพอง ผนังให้เหมือนกับลมมันทางออกไป และลมมันเข้ามาวายโย ลมไปทางไปจนสุดผนังท้องแล้วก็ จากผนังท้องเข้ามาเข้ามาจนสุดลม แล้วก็ไปนั่งหนอ ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึง ที่ท่านั่งของเรา แล้วก็ถ้ามีเวลาอยู่ก็จุดแต่อยู่ๆจะมาเอาจุดนี่ไม่ได้นะเพราะว่ามันหายใจไม่ทันเดี๋ยวจะเป็นลม เพราะมันถี่มากเลยแต่คนที่นั่งนานๆแล้ว ถ้านั่งไปนานๆแล้วจิตมันว่างจิตมันสงบแล้วมันก็จะมีเวลา สามารถจะใส่เข้าไป และเป็นการมัดจิตไปตามจุดต่างๆ นี่เสียงของกล้องนะ ก็ดีแล้วทำไป ประมาณนี้ สาธุสาธุ